สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยซัน บ้านบก ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ วันนี้นี่ครับบรรยากาศ ก็มีชาวบ้านมาเดินเล่นมาหาปลามาออกกำลังกายนะครับ ในช่วงเย็นๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าสวยงามนะครับ บรรยากาศดี ก็เย็นสบายมากๆนะครับ ทางนี้ก็นี่ครับบ้านบกก็อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่บริเวณนี้ก็เป็นบ้านบกนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยซันก็อยู่ในเขตของบ้านบก ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ ลมพัดเย็นสบายดีมากๆนะครับคุณผู้ชม นี่ครับมีชาวบ้านมาหาปลานะครับ มาเห็นดำน้ำลงไปนะครับ น่าจะดำน้ำลงไปหาปลานะครับไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ